กันแล้วนะคะ
แต่ก่อนพ่อมาขึ้นเขาตอนนี้ลูกมาขึ้นแล้ว
หลวงพ่อไปแล้วป่ะ อืมไป
อืม
ไปเดินก่อน
อ๋อ
ไปหมวย
มันเป็นแนวตั้งอะย่าแนวนอนมันทำไม่ได้
อ่าไป
ไป
มัน
ไปอ่ะอ่ะเดินค่ะ
เนี่ยไหนตอนนี้
เราขึ้นไปแสวงบุญแล้วค่ะแต่วันนี้ไม่ได้ค้างคืนนะคะ
ทำไม กลับหน้าสิ
ก็บอก
หลวงพ่อก็พาลงมาค่ะ พาญาติธรรมขึ้นไปแสวงบุญค่ะ
ไป
อ๋อข้าวเหนียวกับปลาแดกบองได้คิดไปกินนะ
โอ้ยฮอดบ่ได้เอาปลาแดกมามันหนัก
เอามาอยู่แม่
ลงมาพอกินโอ้ลงมาจะกินข้าวแซ่บ
จีอาไป ค่อยๆ
เอาแม่เราทั้งทีเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีบุญวาสนานะคะ วันนี้เรามา ไม่ได้มาไร้ขายของนะคะ เรามาแสวงบุญกับหลวงปู่ลุงนะคะ
เดินแล้ว วิ่งเลย
ท่านพระครูประกาศพุทธภาคนะคะ
เป็นเวลา หกนาฬิกาสิบนาทีดูแล้วค่ะจะใช้เวลากี่นาทีขึ้นไป ข้างบน บนเขาที่ปฏิบัติธรรม
สวัส ดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้
ทุกคน
เข้ามาหนึ่งคนแล้วตอนนี้เราก็จะ
ที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์
ขึ้นไปบนเขา
ได้บุญด้วยกันนะคะสาธุค่ะ
นะคะไป
วันนี้เรากำลังเดินลุยป่าขึ้นไปค่ะ
เข้าไปบนขึ้นไปบนเขาธุดงค์แสวงบุญ ทดสอบความแข็งแกร่งนะคะ นางอาฟองบ๊ายบายหน่อยนี่
ต้นผักหวานอยู่
ขอพักขายของสักวันนะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ทักได้นะคะ ขายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ โอ้ยนะ
บรรยากาศ อากาศก็ ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ ทดสอบความแข็งแรงของปอดค่ะ เดินขึ้นเดินขึ้น เหนื่อยแต่ก็ทำให้เลือดสูบฉีดค่ะสูบฉีด หมวย
ปลาปิด
หมวยก็มาด้วยหมวยไม่ยอมแพ้ แค่หน้าได้เป็นคนแล้ว
ธง
เนาะขอให้ได้เป็นคนเนาะ
ลืม
นี่
ไป
ไปตาม ลงลงขึ้นไปนะคะ พาไปเที่ยวชม เที่ยวชม ภูเขาสุดยอดนะคะ
หลวงพ่อก็ เป็นผู้นำทางนะคะ ให้เราเดินขึ้นเขา พระอาทิตย์ก็จะแยงตานิดหน่อยนะคะเพราะว่า ใกล้พบค่ำแล้ว ตะวันใกล้ตกดินแล้วค่ะ
ไป ไปเรื่อยๆค่ะ ขึ้นไปเรื่อยๆ
ตาตรงนี้ต้นได้เหรอ
ยังล่ะ
เกือบ
ไป
ตอนนี้ ทางก็เริ่มจะ สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยมา ก็จะ ขึ้นมาแบบนี้แต่คนที่ขึ้นแรงอยู่ บ่อยๆก็จะเริ่ม
เดินมาพอแม่ฝากว่าเขา
บอกไป
อันนี้ไม่ถอดเกิดใช่ไหม
เพิ่นฝากไป
ทิ้งไว้เลยนะคะ
กำลังขึ้นเขานะคะ
ทิ้งไว้นะคะไม่มาใหม่นะคะ
ถอดเกือบขึ้นแล้ว
เกิดทิ้งไว้อย่างนี้ คือถ้าถ่ายขึ้นไปนี่
อุบาสกอุบาสิกา
ยัง
จ้ะ
แต่ไม่ยอมแพ้นะคะถึงถอดเกิบก็ยังเดินขึ้นไปได้
ฮ่าฮ่า
ทำไมพูดไทยแล้วพูดเกือบอ่ะ
สุดยอดเลยค่ะ เกิบคือรองเท้านะ
เกือบขึ้นรองเท้า
คือรองเท้า
ค่ะ สู้ สู้ กำลังปีนเขานะคะ จุดเริ่มต้น โอเค
อ่า
เหนื่อย
รู้ค่ะ
จับ
โอ้พี่มงคลเคยไปแล้ว
โอเค
รีบกลับจังเลยพี่มงคลไม่กลับ
ไลฟ์นี้มีคนดูถึงหนึ่งร้อยเดี๋ยวแจกเหรียญหลวงพ่อ
ก่อน อ้าวถ้า
ใช่ไหม
ถ้า
<laughs>
ถ้าไลฟ์นี้พี่หมูบอกว่า มีคนดูถึงหนึ่งร้อยคนจะแจกเหรียญแจกทุกคนไหมคะ
แจกเหรียญ
แจกครับ
หรือแจกคนที่ร้อย
สุ่ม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 แจก
สุ่มแจกใช่ไหม
สุ่มจากคนที่ร้อยใช่ไหม
พี่หมูบอกจะให้รางวัลเหรียญหลวงพ่อ
จับค่ะ
ระวังตกนะว่ะ
ได้เป็นไร
หมายถึงอันนี้นะ
คนที่
เดี๋ยวทำเป็นอัดคลิปเอาก็ได้
คนไลค์คนที่ร้อย
อ่ะ
อ่าขอให้มีร้อยคนขึ้นไป
ได้
ไล่อยู่บ่ดิ
ได้เลย
ไล่ค่ะไล่
ไรไร
ตลอดจนถึงนู่นนะคะ ถึงยอดเขานะคะ
จับดีๆเอาทำไม
ยังแม่
แขนฉันมาเกาะ เลย ดูนะคะดูถนนหนทางนะคะ
คนมาคนมาหมากไปแล้วมันขึ้นง่ายอยู่ครับ
เออมีคนทำทางไว้ให้ที่เงิน
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เกิดมา
กำลังใจมาเห็นแล้วเราใกล้ถึง
ก็เพิ่ง
อะไร
ได้มาเห็นนะคะ ถือว่าเป็นบุญวาสนาเด้อพี่น้อง
หวยแซงมาแล้ว หวยเก่งมากเลยค่ะ
ให้หมดหนี้หมดสิน
เขาค่ะ
ได้เงินมาโดยปาฏิหาริย์ แบบง่ายได้
สู้ค่ะน้องบาสวันนี้น้องบาสกลับไปแล้วแต่น้องบาสก็ยังติดตามไลฟ์ป้าต่อยอยู่นะคะ คิดถึงน้องบาสนะเนี่ยมีใครมาบ่นให้ป้าต่อยฟังเลยเนี่ย
เงียบกิ๊บ
เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้ว
ถ้าบาสมานี่
คอมเมนต์มาเลยค่ะ จ้ะ จับดีๆดึงขึ้นไปเรื่อยๆ
อ่ะมวยมา
อึ๊บ
ใช่
จึ๊บ
แล้วคือคน
อืม
อ่าจุดจอดพักนะคะ
จุดจอดพัก
ก่อนนะคะพักสักหน่อยนะคะ
จุดสตาร์ทเปลี่ยนเกียร์
ฮ่า
เป็นไงซ่อมหัวใจ
จงหัวใจกำลังฮือฮาฮือฮา
แรงขึ้นนะคะ
เกียร์ธรรมดาเลย คือว่าถ้าได้ใส่โล่อยู่อะ
ทดสอบปอดนะคะ
ยังไม่ใส่โล
ทดสอบปอด เอาไม่ยังละมวย อืม อ่าเดี๋ยวเดินต่อหยุดพักหายใจสักหน่อยนะคะ
เพิ่งปิดไว้ก่อนก็ได้ ปิดไว้ก่อน
เดี๋ยวหายใจไม่ทันหายใจลึกๆนะคะ